เทเลย หอมไหม วันนั้นเมื่อวันซืนก็ซื้อมาแบบนี้แหละ 2 วันกินเกลี้ยงอ่ะ ขึ้นมารอบแล้วค่ะตอนเช้า แล้วเพิ่งลงนอนอีกรอบก็ตอนเที่ยง นี่มาถึง ตักให้เลย ที่สบายใจ คุณชาย คุณช้างคุณชาย นอนกินน้ำก็ได้ นอนสระน้ำก็ได้ ดีไหมลูกดีไหม เอาที่โค้กสบายใจเลยโค้กสบายใจแบบไหน แต่ได้แค่กระบะเดียวนะพี่เอาน้ำให้แค่กระบะเดียวนะ แล้วเดี๋ยวพี่พานมาปลุกต้องลุกนะ นะ เมื่อเช้าพี่พันมาปลุกไปรอบแล้วค่ะ ลุกขึ้นมาแล้วลงตอนเที่ยงลงนอนอีก เปียกยันตูด เดี๋ยวต้องสาดโดนพี่นะ ลุกแล้ว โอ้ แรกนอนตัวแห้งเลย ให้เจ้าที่เอาน้ำมาให้โอ้โหเย็นชื่นใจจริงๆเลยลุกเร็วลุกเร็ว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  เย็นชื่นใจจริงๆเลย เร็ว หมดแล้วหมดกระบะแล้วเต็มกระบะเลยเมื่อกี้เร็ว แต่สาดโดนพี่นะ เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ไป เอากล้วยสุกมาค่ะ กล้วยสุกกับสับปะรด ขนุนยังไม่สุก